เอาแหละ จากที่ อ่า ประสบการณ์ที่เราได้ สั่งสมมานะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ผมรู้แล้วว่า เราต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะ เก็บไม้ เก็บไม้เสร็จ มาเก็บ เก็บหิน โอเค เก็บหิน เราต้องรีบนะครับ แรงงานเด็กนี่เลย Let's go คนละบ้านห้าสิบคน โอเค แล้วก็เก็บไม้เร็วๆเข้านะ รออยู่ โอเค ตอนนี้ไปทำงานกันได้แล้ว เราอยากได้บ้านอีกข้างหลัง อยู่ตรงนี้นะครับ อาหาร ทรัพยากร สัญญาที่พักพิงเป็นจริง เราจะสร้างเวิร์กช็อปก่อนเลยไหม จัดไปดิ เออ ทำไมจะไม่อ่ะ แล้วก็ ศูนย์ทางการแพทย์อันหนึ่ง ผมว่าตอนนี้เราเอาซุปก่อน
New law! A new law has passed.
แต่ตอนนี้เรา อันนี้ เปิดไอ้น้ำก่อน แล้วก็ส่งให้คนทำงาน ผมอยากวิจัยอันเนี้ย แต่มันยังทำไม่ได้เว้ย เพราะฉะนั้นผมจะวิจัยกระโจมไฟก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็สร้างโรงครัวด้วย เอ้ย กระท่อมนักล่า หนึ่งอันนะครับ โรงครัวอันหนึ่งต้องใช้ไม้ยี่สิบ เฮ้ย อาหาร อันนี้คืออะไร อันนี้คือกระท่อมนักล่า แล้วต้องมีโรงครัวอีกอันหนึ่ง อันนี้คือลืมจริง ปล่อยบอลลูน ไม้ ต้องมีไม้ แล้วก็ไม้สี่สิบ แล้วก็คนห้าคน ตอนนี้เราต้องการความอบอุ่น เพิ่มขึ้นอีก แล้วเราก็ต้องการไม้เหมือนกัน แต่ก่อนที่
Put down your tools.
เราจะมีทุกอย่างเราก็ต้องมีไม้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมี อ่า เตาเผาถ่านเหรอ เหมืองถ่านหินนี่นี่นี่เราต้องมีอันนี้ โอเคหิวโหย หกคน เราไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยผิดอัน ได้สิบห้าต่อวัน ลังไม้หมด อ่า ไม้พอไม้พอโอเค สร้างได้แล้ว เมืองสาบสูญ ประมาณหนึ่งชั่วโมง อันนี้คือเราเริ่มพัฒนาตัวเองเราเริ่มเป็นแล้วนะ มันก็จะเร็วขึ้น แต่ฐานเราไม่พอฐานเราไม่พอ ฐานหินหมด เราจะได้แล้วทุกคนใจเย็นนะ โอเคเหมืองถ่านหินมาแล้ว ต้องใช้ไม้ เหล็ก โอเค เหล็ก แล้วก็ไม้ เฮ้ยทำไมโกรธอ่ะ เอ้าไม่มีบ้านอยู่ ไม่คุณภาพอาหารแย่อ๋อเข้าใจละ โอเคทุกคนผมขอโทษแล้วก็ สถานพยาบาลแออัดยัดเยียดไม่เป็นไร ผู้คนกำลังหิว ไม่มีบ้านอยู่ แล้วไม่มีบ้านอยู่สามสิบห้าคน ลืมดูเลยเว้ย ไม้ไม่พอรอสักครู่ ไม้ไม่พอเอาไงอ่ะเออ ไอ้เหี้ยตรงนี้หนาวจัด ผมต้องทำอันนี้ละ ไอไอน้ำเนี่ยต้องใช้ไม้สิบ ซึ่งไม้ไม้เราอยู่ไหนอะไม้เราอยู่ไหนหมดเนี่ย จะบอกว่าเราไม่มีไม้เลยอะ เย้มาแล้วไอ้หุ่นยนต์ว่ะ หุ่นยนต์ว่า เราทำอะไรได้บ้างหุ่นยนต์อะ หุ่นยนต์ทำอะไรได้ ใช้หุ่นยนต์อ่าโอเค เราให้เขาทำอะไรได้บ้างอะ ไปเก็บถ่านซะนะ โอเคหุ่นยนต์ช่วยเรา นี่อะไรอะ เวิร์กช็อป การวิจัยใหม่ ทำความร้อน นี่ ทำความร้อนเพิ่มขึ้น เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค ยังไม่ได้วิจัย ยี่สิบสี่ ต่อชั่วโมงครับ อุณหภูมิตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะกำลังดีนะ เรามาวิจัยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อ่า ทรัพยากรกันดีกว่า เราน่าจะ มี เขาเรียกว่า อ่า แร่ อ่า โรง โรงอะไรอ่ะ ไม่ใช่โรงเหล็ก อ่า โรงไม้กันได้แล้ว โอเค โก ฐานตอนนี้เราค่อนข้างโอเคละ เกิดอะไรขึ้น
Night is coming.
มา
Put down your tools.
เจ็ดสิบปันส่วน เจ็ดสิบปันส่วนเนาะ ที่อะไรคือเจ็ดสิบปันส่วน ผู้คนจากวินเทอร์โฮมนะครับ หมดแรงที่เมืองของเรา เขาบอกว่าเขามาจากวินเทอร์โฮม อ่า คุณเอาชีวิตรอดในดินแดนพวกคุณถึงวาระแล้ว เราอยู่ลำพัง พวกเราโดดเดี่ยวคาเต่า อ่า คนงานมากมายที่นี่ ผู้คนใน อ่า ผู้คนใช้ชีวิตปกติในบ้านที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและความร้อน แต่เรา อยู่กันโดดเดี่ยว Hope fail ความหวังพังทลาย จุดประสงค์ของเราก็คือ ศรัทธาเหรอ หรือว่าคำสั่ง ศรัทธา Hope อ่า ศรัทธาไม่ใช่ Hope นะ ศรัทธาน่าจะเป็นคำอื่นนะครับ เอาเป็นผมจะเล่นทางนี้เหมือนเดิม ทุกอย่างกำลังไปได้ดีครับ แต่ว่าเรา เราจะต้องลงเลื่อยนี้ใช้ทำอะไร อ๋อ ต้นไม้แช่แข็ง อันนี้ไม่จำเป็นกับเราแล้ว เราต้องการลงเหล็กวะ ลงเหล็ก อ่า ลงเหล็กแต่เราต้องใช้ไม้ ไม่เป็นไร รอก่อน การแทรกแซงทันเวลา อ่า ท่านมีเด็กเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เล่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าลื่นลงมา แต่โชคดีที่มีสมาชิก อ่า ชุมชนผู้ติดตามช่วยเหลือได้ทันเวลา โอเค ยินดีนะยินดี อ่า โอเค เรามีไม้ เรามีถ่าน หรือเปล่า สมาชิกคนหนึ่งของชาวลอนดอนกำลังพูดคุยกับฝูงชน เขาพยายามขู่ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในการอพยพไปยังลอนดอน แต่นิมิตเรื่องหายนะของเขากลับไม่เข้าหูผู้คนที่พอใจกับสถานการณ์ในเมืองเรา ก็ให้เขาพูดไปนะ ก็จะไปลอนดอนได้ไม่เป็นไร โอเค แถวนี้มันหมดละ เราจะไปขบวนใหญ่กัน เพราะว่าอันนี้เดินไปลอนดอน โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย มันยากไป ไอ้เหี้ย มันยากไป โอ้ อ๋อ โอเค อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอตัวนอนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือว่าขอโทษทุกคนด้วยนะ ถ้าเล่นไม่ได้ดั่งใจอะไร เพราะเกมแม่งยากเหี้ยๆเลย มึงก็โหลดมาเล่นเองแล้วกัน โอเค เจอกันครับ